รูปถ่ายรูปโอเคครับฝากผลงานด้วยฟราสีเหลืองกับโดนอยู่ตูมไโลเื่อกัดของตัวนู้นสทีอ่ะเดี๋ยวไปตอเอาอีกโอ้ไม่ต้องเยมาถ่ายรูปเนี่ยยืนยืนง้ยอรถหาโอเคหนึ่ันีี เดี๋ยวมันก็คือเราาจะโดนเดือดย ใช้ปลาเค็มไม่ขึ่ตัวครับตีปลาตามท้องร่องในลอ,องตามคลองพอ,งองดีน้ำแห้งลงพองดีเลยเดี๋ยวอันนี้ไปเก็บพันเดี๋ยวมันตายแมงฟอกวันกับสีเหลืองถ่ายรูปครับมาฟอกวันใหม่ตัวแล้วครับแมงฟอกวันหัวแดงสีเหลืองหัวแดงใส้ปลาเข็มเหมือนเดิม สองตัวแล e. วครับกบยางไข้ทิว่าฟอกนะครับฝากผลงานนะครับแมงฟอกวันตกปลาตามนี่ฮะท้องร่องช่วงน้ำลงๆท้งองร่องตามคลองข้างทางเนี่ยโอเคครับถ่ายมั้ยถ่ายรึเปล่อวันนี้เพื่อนมาด้วยครับเพื่อนมาแจมโต้งปทุมนี่โต้งปทุม In her head, that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the She tries to hold her tears back the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before. Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back. Mm -hmm. Work no more, but tells a lot of stories about a youth. Drinks more lately, ain't got pills in many different colors, too. Morning light a show when she moves the chair to look out at her view. But a shop was built right across the street. And it stands by the sunrise, he used to be in the afternoons on the couch to read. Goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten. Our heroes, so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes, so oh they ain't got old. Our heroes have been forgotten. Apart. Used to have so many visitors, but now the only one is the nurse that helps her <laughs> move the chair to look out at the sun. But a shop was closed right across the street, and it stands where the sunrise used to be in the afternoons, and the read goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes, so they ain't got old. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and Our heroes have been forgotten. Our heroes have so been.

ายตัวละครับออกตกปลาตอนทเที่ยงบ่ายๆวันนี้มาตกกับเพื่อนโตมประทุมตัวนี้ก็ไซส์สวยประมาณ4ี่ขีดห้าขีดตกยางค่ายเกียวคปปรับตัวนี้เป็น B1 ครับ B1 ครับ B 1ปลาตัวสวยครับเจับสายพี่ครับที่เล็ก B1 ทุกตัวกัดดีนครับนี้ ตุงตตุงยังตีอยู่แห่วอยู่ยัห่วอยู่ยัห่วอยู่ลงเรือด้วย Dang อุ้ออยอะไรมงอะไรต้อไเไี๋ยวมันโดดไม่ใช่ผักเข้าไปร้อนักออกมาไหมปิดเลยปิดเลยปิดฝาปิดฝาไม่เชื้อกูดิเลียงเลียงเลี้ันวิโอวิโอตอนนี้มันกาด สายปลาครับวันนี้ก็มาตกปลาตกเพื่อนครับโปโต้งปทุมนี่ดูหน้าดูหน้าดูหน้าเนฮ้ยรอนมานจาัมาจับปทุมเลยนะมาโคตรไกลอ่ะมาโคตรไกลเพื่อมาตกปลามาดูปลาครับของเขาดีมากดูว่ามีแต่ไซส์เป็นไงโอ้โหบิ๊กบุ้มบิ๊กบุ้มไม่มีไซส์เล็กวันนี้ได้เจ็ดตัวเพื่อนได้อีกสองเป็นเก้าเก้าแล้วเทสเตอร์ได้อีกหนึ่งเป็นสิบ สิบตัวที่ให้เจตเตอร์ไปสองตัววันนี้ก็คงประมาณนี้ครับการตกปลาข้างทางแล้วก็บึงบัวต่างตามท้องร่องตามหมายธรรมชาติต่างๆกบยางค่ายเทียวขอครับมีตัวเป็นโดมวันนี้ก็คงต้องลาคิวเบียวันนี้กล่าวอะไรกับช่องหน่อยด้โอเพื่อนเออเขาเยียบเอออีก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  พอแล้วอ,ออาเขาเฮ้ยพูดคำเนียอ <c oughs> อย่าก่อกรรแตเฮ้ยอีกคำนึง <c oughs> โอ้วอะไรมเนี่ยเครยบัน <c oughs> okay, ีครับบ๊ายบายบังเอิญสวัสดีครับไม่อยากออกช่อง à, thôi được không, Đó, giờ là gặp lại Đó.